น้องพีเจอารมณ์ดีคุยกับพี่ปีใหม่ เอ็นดูน้องชายมองพี่สาวไม่ละสายตา โมเมนต์น่ารักยังไม่หมดง่ายๆจริงๆ เมื่อพี่ปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของแม่แอฟทักษอร ได้เจอกับน้องชายตัวน้อย น้องพีเจ ลูกชายของแม่จุ๋ยวรัทยา กับพ่อดีเจพุฒพุทธิชัย และทั้งสองแม่จุ๋ยวรัทยากับแอฟทักษอร ก็ได้ทยอยโพสต์โมเมนต์น่ารักของลูกๆ อย่างคลิปล่าสุด ที่จุ๋ยวรัทยาได้โพสต์คลิปที่ลูกชายน้องพีเจ พี่ปีใหม่ ได้พูดคุยกันกับแคปชั่นว่าเมื่อพี่ปีเจอน้องพีเจ นอกจากพี่สาวที่ดูจะเอ็นดูน้องชาย ชวนน้องคุยแล้ว น้องพีเจถึงอายุจะแค่ไม่กี่เดือน แต่ก็ดูพูดเก่งมากลูก ทั้งยิ้มทั้งคุยกับพี่ปีใหม่ไม่หยุด แถมมองหน้าพี่สาวตลอด เรียกว่าใครได้เห็นคลิปนี้ เป็นต้องอดเอ็นดูคู่พี่สาวกับน้องชายตัวน้อยไม่ได้จริงๆ พี่น้องดูเข้าขากันดี จนแม่แอฟทักษอรยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า เขาคุยกันรู้เรื่อง และยังบอกในแคปชั่นด้วยว่า มารายงานตัวกับน้องพีเจ หล่ออารมณ์ดีอย่างนี้จะไม่ให้หลงได้ไง แอดปรัชญา แอดโพส underscore ดีเจ ขอขอบคุณภาพน้องปีใหม่น้องพีเจ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ